เราก็มาอยู่ที่ร้าน Tennentoufu นะครับ ก็สั่งราเมงเลย นี่ร้านนี้ใจร้าน นะครับ สั่งราเมงไปเดี๋ยว ราเมงมาเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ วันนี้ก็มากินที่นี่ นะครับ Masterhup นี่ อยู่ที่เจเจมอนะครับเดี๋ยวรออาหารมาน้ำกระดูกหมูนะนี่ เป็นน้ำกระดูกหมูก็เส้นธรรมดาเนี่ยครับ นะชาชู เดี๋ยวเราก็ลองชิมให้ดูนะครับ ว่าอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวลองชิมน้ำชิมซุปให้ดูแล้วกัน อร่อยอร่อย อร่อยอร่อย นี่ โหน้ำซุปนี่อร่อย แต่ไม่ซื้อให้ลูกชายนะเพราะมันกินเยอะแล้ว รอไป180นะครับ นะ ไม่ซื้อให้โอเคมาอีกจานนะครับนี่ อันนี้มีไข่ครับ นี่มีไข่ มาราเมงครับ เส้นนั่นสุดยอด
อ๋อ ที่ น้องเห็นนะ
เส้นกลม
ลูกน้องชอบไหม ก็คือกินข้าวด้วยกัน ก็ทำให้ความสัมพันธ์ในออฟฟิศ
หัวหอม ชาชู ชื่ออะไรเชนฟุ ใครมาเจเจมอก็ลองมาแวะกิน
หมดแล้วเหรอ
เริ่มต้นที่160หมดที่180นะ
เป็นอภินันทนาการจากแฟนเพจ
สวัสดีครับผม โอเคนะ ใครมาเจมอก็ลองมา เนี่ยร้านนี้ ชื่อเทนฟุเทนอะไรเนี่ย ยังมีโปรโมชั่นอยู่ นะ Masterhup สวัสดีครับวิถีสินแสครับ Masterhup ครับ กินดีอยู่ดีนะ
ไอจีก็จะปกติ